เมตตาพาทำเมตตาทำได้คุณก็ทำได้ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้เมตตาพาทำ
สวัสดีค่ะ พบกับเมตตาพาธรรมค่ะ วันนี้จะชวนมาเปลี่ยนดินให้กับกวักมรกต ดินที่ใช้นี่คือดินผสมกับใบก้ามปู ขุยมะพร้าว แล้วก็หมักกับขี้วัวนะคะ หมักไว้ประมาณ1 เดือนขึ้นไปค่ะ เอามาคลุกเคล้าให้เข้ากัน ต้นนี้คือต้นที่ป้าปักชำด้วยใบด่างค่ะ ออกมาด่างทุกใบเลยค่ะ เดี๋ยวป้าจะให้ดูนะคะว่าต้นเขียวกับต้นด่างมันเป็นยังไง ต้นนี้คือกวักมรกตเขียว ต้นเขาก็จะเขียวนะคะ แล้วใบก็เขียวไปหมดเลย ไม่มีด่างเลย เนี่ยค่ะ เขียวไปหมด ส่วนต้นนี้จะเป็นใบด่างนะคะต้นเขาก็จะออกด่างสีชมพูเลยค่ะ ออกลายลายสีชมพู เนี่ยค่ะมีด่างด้วยเนี่ยลำต้นเขาจะแตกต่างกันนะคะ ระหว่างเขียวกับด่าง ส่วนต้นนี้ก็คือที่ปักชำด้วยใบด่างค่ะ เนี่ยพอออกหน่อมา หน่อเขาก็จะเป็นสีชมพูแล้วใบก็ด่างอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หน่อที่ออกมาก็คือใบด่างหมดเลยค่ะต้นนี้ เนี่ยค่ะกาบเขาก็จะเป็นลายออกสีชมพูนะคะ ออกมาใบก็ด่างหมดทั้งก้านเลยค่ะอันนี้ เดี๋ยวป้าจะเปลี่ยนกระถางแยกกอค่ะ เคาะเบาๆให้ดินหลวม เราจะได้ถอดออกจากกระถางง่ายๆนะคะ แยกกอเลยค่ะ กอนี้เขากำลังจะแตกหน่อนะคะ เนี่ยหน่อเริ่มออกเล็กๆแล้วอะค่ะ ส่วนกอนี้มีไส้เดือนอยู่ ป้าไม่ได้กลัวนะคะ แต่ว่ามันรู้สึกยังไงก็ไม่รู้ค่ะ ถ้าถูกตัวมัน ไม่กล้าถูก เดี๋ยวเขี่ยออกก่อนค่ะ กอนี้ก็กำลังออกหน่อเหมือนกันนะคะ เล็กๆ ป้าจะใช้กาบมะพร้าวสับเล็กนะคะ รองก้นกระถางค่ะ เพื่อรักษาความชุ่มชื้นแล้วก็ไม่ให้น้ำขังด้วย เสร็จแล้วก็ใส่ดินลงไปค่ะ ดินที่เราผสมแล้วใส่ลงไปสักประมาณครึ่งกระถางก่อน แล้วก็ลองเอาต้นกวักวางนะคะ แล้วก็ตักดินใส่ให้เต็ม กลบรากเขาค่ะ เสร็จแล้วก็กดเบาๆค่ะ พอกดแล้วดินยุบลงไปเยอะเราก็เติมดินได้อีก แต่ว่าอย่าให้ล้นกระถางนะคะ เวลาเรารดน้ำเดี๋ยวเขาจะได้ไม่ต้องล้นไม่ล้นออกค่ะ อีกกระถางหนึ่งก็ทำเหมือนกันก็คือรองด้วยมะพร้าวสับเล็ก ใส่ดินลงไปเหมือนกันค่ะ เวลาปลูกในกระถางแบบนี้ถ้าเกิดว่าเรารดน้ำแล้วดินแน่นเราก็พยายามพรวนดินด้วยนะคะ แล้วก็พอปลูกไปได้สักประมาณ1สัปดาห์นะคะ เราก็จะลดด้วยน้ำหมักขี้วัวที่เราหมักไว้1เดือน เอามาลดแล้วก็ลดน้ำตาม ป้าปลูกผักหรือต้นไม้ต่างๆ ก็จะมีแต่น้ำหมักขี้วัวนะคะ ที่ใช้เพราะว่าไม่ได้ซื้อปุ๋ยเคมีมาใช้ค่ะ สองกระถางนี่คือกวักมรกตด่างนะคะ ป้าตัดใบไปชำเป็นบางส่วนค่ะ ส่วนต้นนี้เราก็รอให้เขาแตกหน่อต่อไปนะคะ เสร็จแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มค่ะ น้ำนี่เราไม่ต้องรดบ่อยนะคะ ถ้าดินไม่แห้งจริงๆก็คือเราก็ไม่ต้องรดค่ะ กวักมรกตนี่คือไม้มงคลแล้วเป็นไม้ฟอกอากาศ สามารถปลูกในอาคารหรือในที่ร่มได้นะคะ เลี้ยงง่ายโตไวค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอให้โชคดีร่ำรวยและสุขภาพดีกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ